มาแม่เกิด วันนี้คนบอกว่าคุณละมา มาแล้ว
ไหนอยู่ไหนคนอยู่ไหน
ไม่ปู่หรือยังเนี่ย
ย่างมาเทน้ำเลยดินี่
ปู่ก่อน ไหว้ปู่ก่อน ธุจ้าปู่ก่อน หนูจะกลับคำสูงแล้วนะ หนูจะกลับ
ธุจ้าอย่างนี้นะลูกนะ ธุจ้า
จ้าปู่ก่อน จ้าปู่ก่อน จ้าสวยๆนะ
จ้า จ้า จ้า
ไม่ให้เล่นน้ำนะ
จ้าสวยๆนะคะ
ไม่ให้เล่นน้ำ โอ้
น้ำปลา พี่พลอยอยู่ไหนล่ะลูก
มันหนาว มันหนาว
หนาวลูก จ้า จ้า จ้า
ปลามันจะกัด ดอกบัวก็สวย
บอกปู่กลับบ้านก่อนนะ
บ๊ายบาย ไป บ๊ายบายปู่ก่อน บ๊ายบายปู่ก่อน บ๊ายบายจ้า ไปเลย มาขึ้นรถ บ๊ายบาย ไปเจอกันนะ
เสียงแหบไอ
รับไปหมอ
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ส่งจูบด้วย ส่งจูบด้วย
นั่งก่อน หอมย่าดิ หอมย่าก่อน
บ๊ายบาย
หอมใหม่ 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 เออ นี่หอม ไม่ไหวแล้ว
บ๊ายบายก่อน
ง่วง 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 ง่วง
บ๊ายบายป้าแบงค์ก่อน บ๊ายบายป้าแบงค์ บ๊ายบายป้าแบงค์นะ
ไปหวยเตย โตโต ไปหวยเตย โตโต มาลาละกำ ตุ ตุ ตุ
น้องสิพาอ้ายละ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 
ว้าว ใครมา
ละละออกหาเธอละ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 
จะไปแล้วนะ เห็นไหม เฮ้ย ขี่จักรยาน
จักรยาน
จักรยาน ไปแล้วนะ ก็วิเจ็บ เออ มันล้มอ่ะ เจ็บ จักรยานล้มอ่ะ จำได้ เจ็บ เจ็บเยอะ ใครมา เรียกก่อน ใคร นี่บาบี
เอาผู้นั้นสิกลับบ่เนาะน่ะ
ยายช่วย
ยังไม่ได้อุ้มกันเลยวันนี้
จะกลับแล้ว
ยังไม่ได้อุ้มกันเลย
โอ้ อุ้ม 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 เออ
โอ้ยยังไม่ได้อุ้มกันเลยวันนี้ อุ้มแต่พี่เพชร อุ้มแต่เพชร
โอ้ย คิดถึงจังเลย จักรยานสวย ดูที่นอนเขา มาเร็วเร็วพี่ป๊อปมา อะไรไปป้าก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บป้าก่อน จุ๊บป้าก่อน
ไปก่อนนะ ไปลาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
โนโนโน
อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
จุ๊บ
เวลามาก็ไปนู่นเลยนะจะได้ใส่ชุดสวยเข้าใจไหม
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บป้าหน่อย จุ๊บไม่ใช่ให้เพื่อนจุ๊บตัวเองจุ๊บจุ๊บเนี่ยใช้ปากเขาจุ๊บใช้ปาก
โอเคแล้วโอเค
เออนั่นแหละเขาเรียกจุ๊บ
ไหนใครจะนอนก่อนนอนหลัง
โนโน ไอที่โนโนนี่แหละ โอ้โหเต็มทั้งคู่เลย
เอาไปซ่องเมื่อไหร่แก้วกัน
ดูที่นอนเขาเนี่ยเขารู้ตัวอ๋อปิดปิดอ๋อเขาจะปิดอ่ะปิดเข้ามาหน่อย
ดีแล้วดีแล้วมาเข้ามาหาป้าปานอนนะ
ปิดเข้ามาหน่อย
ใส่หลานย้ายเข้าไปแล้วบอก ย้ายเข้าไปแล้ว เปิดเขาหันละ
ปล่อยปล่อยปล่อย นมพ่อนม
นั่นเดี๋ยวอีแม่อี
สลับกัน
โอ้หัว
โอ้ย
โอเคโอเค
รักกันรักกันจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยรักกันรักกัน ไม่ได้ไปดอกพ่อมันหนาว
อย่า อย่าไปนะป้าตัวหลุด
ป้า ป้ากับบ่ป้าป้าไปแล้ว ย่าอยู่นี่
<laughs>
ป้าอันนั้นป้าอันนี้ย่า โอเคโอเคป้าป้า โอ้
อย่าพี่
ย่า
ไปอย่าโค้งไปทางคุณ
ไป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 เขาไป ไปตั้งท่าโดนแล้วพี่นี่ใจสิขาดอยู่เที่ยบ้าน
ไปแล้วไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ง่วงนอน ขอตูด
บ๊ายบาย
ปิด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  บ๊ายบาย
เพื่อนอ่ะ
พ่อสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
พี่พลอย
สวัสดีค่ะ